สวัสดีครับพี่น้อง ผู้ขา Seela Pimvong ครับผม สิเอา สีเหลืองๆมาฝากพี่ตอนน้อง ดอกสีเหลืองๆนี่ พี่น้องว่าดอกหยังครับ ดอกสีเหลืองๆนี่ก็คือดอกบวบครับพี่น้อง ดอกบวบ ดอกบวบครับผม ดอกบวบกำลังถอดยอดกำลังจอดอกพี่น้อง กำลังจอดอก หมากแล้วก็มี หมากแล้วก็มีได้พี่น้อง นี่กำลังจอดอกกำลังหมากนี่ กำลังหมากเป็น บวบพันธุ์หน่วยยาวเด้อพี่น้องพันธุ์หน่วยยาว นี่หน่วยหน่วยที่พ่อ สิเอาไป แกงใส่กบใส่เขียดใส่ปลาดุก แล้วก็โอ้ตัวนั้นมันแก่แล้วพี่น้อง นี่ครับโอ้ดอกกำลังถอดยอดกำลังออกดอกนั่นก็มี ครับผม นี่ครับพี่น้อง ดอก ฟักทองเอ้ยบ่แม่นฟอก มันดอกเหลืองคือฟักทองเนาะไปลงผักเป็นฟักทองเสย บวบครับต้นบวบ เถาวัลย์บวบเครือบวบ พี่น้อง เอามาฝากพี่ตอนน้องครับผมสีเหลืองสีเหลือง ดอกบวบแล้วก็ลูกบวบครับพี่น้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่งครับผมเป็นคอนเทนต์ง่ายๆครับผม ถ่ายธรรมชาติ พูน ขึ้นตั้งสูงเลย พูน <laughs> เสียงยาแดงเราอยู่ไกลบันไดก็เข้ามาในคลิปผมพี่น้อง เสียงเราดัง ตัวหน่อยแต่เสียงดังว่าเป็นประทัดเอาโหลดพี่น้องเอ้ย เอาคลิปนี้ล่าพี่ล่าน้องไปก่อนเด้อครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่แวะรับชม ดอกบวบลูกบวบแล้วก็เครือบวบครับพี่น้องลาไปก่อนสวัสดีครับ